โอ้ยสบายดีพี่น้องค่ะทุ ดีอกดีใจเมื่อนี่
มากันมาเบิดเลยติ
ป้าป้ามามามานะ มาประสบพบพ่อ สบายดีตอนสวยพี่น้อง โถดีอกดีใจ นี่หลายปีเลยได้ละอันสาวบ่มาแหว่เฮานี่เอาน้ำไว้สุกเสริญ
หลายปีแล้วได้บอก
หลายปีแล้วละสาวบ่มาแหว่มากินข้าวนำเฮานี่
โอ้ยดีใจนะน้องมาแหว่กันเนาะ
โอ้ยดีใจ
โอ้10 ปีล่ำ20 ปีล่ำจึงเห็นองค์มายามมั่ง
เออ
เจ้าปีเล่าจึงเห็นเจ้าเถื่อเดียว มาเห็นเถื่อนี่ปลาแขวออกได้เล่มหนึ่ง
<laughs> แม่นติ
ก็เห็นแต่หนาจักสิจำได้
บ่ละสาว มันออกติ ไปเจียวอีตรวจอินเนาะตรวจอินก็ออกสองเด้อของมันน่ะ
เข้าเลยเป็นไปแล้วเนาะ เจียว
ไปใส่ไปใส่
เอื้อยตรวจอิน
เอื้อยเนาะ เอื้อยเนาะจ้ะเนาะ
ตัวนี้น่ะมันเป็นน้อง
บุญบ้านบุญบ่แม่นบุญบ้านพี่น้องบุญผาป่าบัดบุญอันก้องข่าวใหญ่น่ะบัดมีสมอยอยู่
พี่น้องกินกันกันแซ่บๆเด้อ
โอ้สามีสุธิรักก็มาเซอร์ไพรส์อยู่ซะ พี่น้องเอ้ย
บุญบ้านสิบ่มาว่าสั่นบ้านมาสั่น
เออ
มึงดู
สาว แพงแสดหาบุญบ้านมาเด้อเฮ้ยบัดบ่มา
อาชีพใหม่พี่น้องเลย
มาแพงไปเกาหลีแล้วบ่
ยัง
แพงสิไปเกาหลีมื้ออื่น
อีกแล้วบ่ได้บอกว่ามันสิมา
พี่ขาวเจ้าป้า
คันบ่อิ่มไปซอยเอาเด้อพ่อ ไปซอยเอาเด้อพ่อเอ้ย อ้าวอ้าว
กระปุ้นไปกินกระปุ้น
อยู่ดีมีแห้ง
กูจอยจากเพิ่นแหละ
แนวนี้แม่จังว่าบุญจังมายามกัน ข้องพี่น้องมาแล้วมีสมอยนี่มันบ่ม่วนเด้เนาะ
เฮ้ย เราไปได้เจ้ารับเรื่องมาหาเอ็นทางเลี้ยงจังสิมาเฮ้ย
เอาอีกแล้ว
ไอ้แบบที่มีเงิน
ไฟว่าสิมีเงิน ตั้งว่า4-5 หมื่น เบิ่งไปเอาอันเครื่องดื่มก็เด้อพี่น้องเอ้ยบาทนี้ พี่น้องรอบบ่าย มึงดูบ้านไก่จนบ่ายจังมา โพดโพโพดโพ
อ้วนสิลดความอ้วนค่ะสองถ้วยแล้ว
เบิ้ลท้องถ้วยเลย
ไปสั่นแล้วมันโตแตกได้เนาะ
โอ้ยเกิดต่ำหนึ่งแล้วมันหักแตก
ลุงเพียง ลุงเพียงก็มา มะขาม
อะไรครับเอามากินน้ำ
มะขามหวาน
แม่งานง่าย ง่ายแม่แรง
ผาป่าก็เดินทางมาหอดเลย
แล้วยัง
ลุงท้าก็ไปต้อนรับผาป่ามาพี่น้องเลย พี่น้องคนมาขายเครื่องขายของก็เริ่ม หลายเลยเด้อพี่น้องเลย คึกคืนขนาดพวก ป้าบอสมึงดูผู้แดดๆกับพากันเด่นดึงดึง แดดกับบ่จักแดดบัด ป่าดำห้อง
ไปเบิ่งด้วยว่าตีได้เอา
ห่านผลไม้
โอ้ย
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 ห่านบุ้ง
หวังแห้งโคตร
ว่าวแห้งโพด
โอ้ย
<laughs> ยังก็
โอ้ย โอ้ย อย่าเอานั่น
เอายังลูก
นั่น เอาละ
นี่นี่นี่ บ่มีได้เขาบ่ได้ถือเงินได้
พี่เดียพี่กระเป๋าอยู่พี่เดีย
คือขึ้นคือขึ้นคือขึ้นพอเด็กน้อยกันอยู่ๆ ห่านไข่สินไข่แพร คนหลายทางแห่ ทางแห่ผ้าป่า โอ้มองนี่ยังต้นคอน คนหลายอยู่เด้เนาะ
ไปอยู่ใช่หรือเปล่า ลูกแม่
เด็กน้อยสิพร พรอยู่ห่มใส่บาดนี้ ห้องหม้อกับสิพรบ่นะ รถรถรถ เอ้ยเนาะ ดึงเอาจับเอาดีๆจับเอาดีๆเขาปล่อย
โลดบ่เห็น
ให้รถไปก่อนลูกให้รถไปก่อน ให้รถไปก่อน
สบายดี
<laughs>
เฮ้ยแน่นั่นแหละ เมาเมาอย่างเดียวขวดเดียว
จับเอาแม่นี่ลูกนี่ โถ คนเหี่ยเหี่ยเหี่ยอยู่ไม่ตะม่วน บอสมาเอาจนได้ อันเท่าใดเลย
เขาเต้นตามคนเขาได้คนเต้นเขาก็เต้น
อะไรตัวเห็นบ่
รอบค่ำพี่น้องรอบค่ำแม่ใหญ่เขียว
พี่น้องแม่
พี่น้องมาหลายหลายปีนี่
มาแต่ไทยเป็นเขาได้หา10 ปลายคนหา14บ่
ว่าพี่น้องมากินในเฮือนนี่ก็หลาย
โดย
บางเถื่อ สาว แพงก็บ่ได้จับผ้าพี่น้องวุ่น วุ่นหาถ้วยหาซ้ำวุ่นหั่นเนื้อแล้วเฮ้ย
ไปห้องในห้อง
พี่น้องมาแต่ไทย
ห้องคนแน่
จ้าจ้า
จำเสื้อได้ไหมเดี๋ยวเจอกันอยู่หน้าเวทีเพิ่นว่าเพิ่นโอ้ยคือคักแท้เนาะนะเพิ่น เพิ่น
เจอกันแต่ว่าจะ
พี่น้องเพิ่นมาอาบน้ำพี่น้องสี่หาคนเพิ่นว่าเดี๋ยวตอนเช้ามาใหม่ เดี๋ยวจะมาตี 5เพิ่นว่าก็เลยว่ามาเลยมาเลยตามสบาย แซ่บอยู่แม่ใหญ่เขียว
แซ่บนะ
บ่อน้ำนะเปิดแบบว่าเปิดเองเลยนะแบบไดมันเปิดอนุมัติ
เออ
ไดใหม่เด้คัดเก่าไปเปิดบ่ได้
กระติกบ่
บ่แม่นโอเมติก ไดเวียดไดจีนเท่านี่แหละแต่ว่ามันใหม่แล้วมันตัด
เออ
คันเทิงไปมันกับบ่ตัดคือหน่วยเก่านะ
มันบ่ผิวเด้
แต่สาวหมักอยู่มันบ่มันละหมักคันมันแห้งๆคือน้ำพริกเผ็ดแต่กินบ่ได้ คือกินมันก็เมาหัวเมาหาง
เจ๊น้อยเฮาเจ๊น้อยเฮาเต้นแล้ว สไลเดอร์สองขึ้นแล้วสไลเดอร์ ยังมีเด็กๆเล่นอยู่บ่เนาะ แม่ค้ากับฮุบเมือนำก็มี สไลเดอร์ ยังเห็นอยู่ บัดเข้าห้องน้ำมา เพราะว่าเอาลงเลย ลูกชายข่อยบ่อันนั้น <laughs> ก็นึกว่าไผ โอ้ย ก็นึกว่าไผ สไลเดอร์เลิกแล้วยังเล่นอยู่ว่ะ บัดซุมกล้องเข้ามา เพราะว่าบอส <laughs> โอ้ย คือสิคักแฮง ยังบ่ขึ้นนอนอยู่ เอาเด้ พ่อเพิ่นพาบ่เอา <laughs> คักบ่เนาะ <laughs> คัก โอ้ย มีการจุ่มหัวกันอีก วางแผนหยังเนาะ เสียวย่านตกเด้ มันบ่มีแนวอ้อม